สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีบานเย็น 2 เส้นสีขาว 2 เส้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง 2 ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นพับครึ่งให้เสมอกันค่ะ วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ต่อมาจับตรงรอยพับ เอาเส้นที่ 2 มาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ สลับสีกันนะคะ เป็นสีบานเย็นนะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ต่อมาริบบิ้นจากทางขวาพับมาทางซ้ายค่ะ ต่อมาจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำขั้นตอนต่อมาเลยค่ะ เส้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นต่อมาจับตั้งฐานขึ้นมาค่ะ เส้นสีขาวทางซ้ายมือค่ะ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ทางขวาค่ะ พับกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นกลับมาทางซ้ายค่ะ พับกลับลงไปนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงไปค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ เส้นต่อมาค่ะเอาเส้นนี้ หลบมานะคะ เส้นนี้นะคะเส้นที่เราจะทำพับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ พับกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะเก็บฐานด้านล่างก่อนนะคะเส้นริบบิ้นเส้นสีขาวหรือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนำสี บานเย็นหลบมาค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นมาทางขวาค่ะ บิดปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวาพับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นนี้นะคะเส้นสีขาว พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นกลับมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนำกลับมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ บิดปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้ เส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาสีขาว เอาสีบานเย็นนี่หลบมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นหรือใต้ล่างเส้นสีบานเย็นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่เส้นนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับขึ้นมาด้านบนค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ชิดสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกดาวกระจายของแม่เหมียว ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ